สวัสดีเพื่อนพ้องในน้องพี่ทุกคนครับพบกับผมกับ kigrolet นะครับผม นี่คือ 10 อันดับเกมเอาชีวิตรอดอลังการงานสร้างบนมือถือนะสำหรับใครที่กำลังตามหาเกมแนวเอาชีวิตรอดที่เราสามารถเล่นกับเพื่อนได้เล่นออนไลน์กับคนอื่นได้หรือว่าเล่นคนเดียวก็ได้ก็นี่แล้วก็ผมในเกมนี่คือตั้งใจเลือกให้เพื่อนไปอย่างมากเลยนะซึ่งตื่นเต้นแทนเพื่อนๆมากเลยเพราะในเกมในคลิปนี้คือเป็นเกมที่น่าเล่นจัดจ้านทั้งนั้นเลยก็ผมแต่ต้องบอกกันว่าถ้าดูคลิปนี้แล้วชอบเกมไหนก็อยากโหลดแล้วก็สามารถดูชื่อเกมหรือว่าการดาวน์โหลดต่างๆ สามารถดูได้ที่ช่องคอมเมนต์ได้นะจะปักหมุดเอาไว้ให้ก็ผมไม่ต้องเสียเวลาไปค้นชื่อเกมอะไรอย่างนี้ไม่ต้องจะมีให้ที่ช่องคอมเมนต์ก็ผมสามารถดูได้นะ แต่ก่อนที่ไปดูเนี่ยอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะหรือแชร์คลิปนี้นะให้เพื่อนกับเพื่อนเนี่ยดูได้ก็ผมถ้าเขาเนี่ยกำลังหาเกมแนวชอบที่มันน่าเล่นจัดจ้านจริงๆก็สามารถแชร์คลิปนี้ไปให้เขาได้นะ จะขอบคุณมากๆแล้วก็ผมโอเคสำหรับเกมในคลิปนี้จะมีเกมอะไรกันบ้างก็มาดูกันเลยครับผมโอเค let's go เกมอันดับที่ 10 Lego Cube ครับผมสำหรับใครที่ชอบ Lego หรือว่าอยากได้เกมแนวชรอดอารมณ์คล้ายๆเกมแนว Minecraft ก็นี่แล้วครับผม ซึ่งเกมนี่คือน่าเล่นมากๆเลยนะ ซึ่งภายในตัวเกมเนี่ยคือเราสามารถสร้างโลกในแบบที่เราต้องการได้ครับผมต้องบอกว่าตอนที่เราสร้างเนี่ยเหมือนเราต่อ Lego เลยก็ว่าได้นะภายในตัวเกมเนี่ยคือจะมีลูกเล่นเนี่ยคือเยอะมากๆครับผมคือเราสามารถสร้างของหรือว่าสร้างบ้านเต็มรูปแบบแล้วครับผมจะมีอะไรให้เรา craft เนี่ยคือเยอะมากที่สำคัญเนี่ยเราสามารถสำรวจเมืองหรือว่าฟาร์มหาของหรือว่าสร้างบ้านตามแบบตามสไตล์เกมเอาชีวิตรอดแล้วก็ผมจะมีอะไรให้เราทำเนี่ยคือเยอะมากๆเลยนะภาพก็สวยด้วยเกมนี้ ซึ่งอย่างที่บอกเกมเนี่ยคือเราสามารถสร้างโลกในแบบที่เราต้องการได้ก็ผมและเราเนี่ยสามารถให้เพื่อนมาจอยโลกของเราได้ด้วยนะมาเยี่ยมชมโลกของเราอะไรอย่างนี้เราไปคล้ายเกมในเลโก้นะสำหรับใครสนใจในเกมนี้เป็นเกมออนไลน์ต้องเช่นนะภาพสวยมากเลย เกมอันดับที่ 9 Survival Simulator ก็ผมนี่เป็นเกมเอาชีวิตรอดที่น่าเล่นมากๆอีกเกมหนึ่งนะ <laughs> ต้องบอกว่าเกมนี้ความจำเนี่ยคือไม่ถึง 100 MB ก็ผมแต่ว่าคุณภาพกราฟิกในเกมที่ได้มาเนี่ยคือน่าเล่นมากๆเลยนะ ซึ่งสำหรับใครบอกว่านี่โอ้เนี่ยมีมือถือสเปคแรงแต่ก็อยากเล่นเกมแบบเทพกับเขาบ้างนะไม่เนี่ย <laughs> นี่เลยผมเข้าใจเลยนี่เลยก็ผมเอาเกมนี้ไปเล่นได้นะ ซึ่งแน่นอนเกมนี่คือเราสามารถเล่นคนเดียวก็ได้เล่นกับเพื่อนก็ได้ด้วยก็ผมเราสามารถจอยห้องเล่นกับเพื่อนได้นะถึงแม้เกมในความจำจะน้อยแต่ว่าเราสามารถเอาชีวิตรอดได้เต็มรูปแบบเลยนะเราสามารถจอยห้องเล่นกับคนอื่นได้ก็ผมคนที่เราไม่รู้จักอะไรอย่างเงี้ยเราสามารถเล่นได้นะเกมในความจำน้อยมากๆเลยนะสำหรับใครที่เล่นเกมแนวชีวิตรอดน่าเล่นก็นี่แล้วก็ผมเป็นเกมออนไลน์ต้องเช่นนั้นนะ เกมอันดับที่ 8 Path of Titans ก็ผมสำหรับใครที่อยากได้เกมแนวชีวิตรอดแนวไดโนเสาร์ก็นี่แล้วก็ผมต้องบอกว่าในเกมนี่คือเราจะได้สวมบทบาทเป็นไดโนเสาร์อะไร <laughs> สำหรับใครบอกเนี่ยเนี่ยเบื่อเป็นมนุษย์ละ <laughs> ถ้าอยากไปจิ้งจกดูบ้างก็ไดโนเสาร์ <laughs> ซึ่งในเกมนี่คือเราจะได้สวมบทบาทเป็นไดโนเสาร์ว่าผมจะมีไดโนเสาร์เนี่ยหลากหลายสายพันธุ์เลยนะซึ่งแน่นอนเราสามารถจำลองการใช้ชีวิตของไดโนเสาร์ได้ฟาร์มของหรือว่าฟาร์มอะไรต่างๆ เราสามารถทำได้นะ ต้องบอกในเกมนี่คือน่าเล่นมากๆแล้วครับผมถึงแม้เราจะได้สวมบทบาทเป็นไดโนเสาร์จะมีการต่อสู้หรือว่าเอาชีวิตรอดแบบเต็มรูปแบบเลยนะสำหรับใครสนใจเกมแนวนี้ก็ต้องบอกในเกมนี้ภาพสวยอลังการมากๆเลยนะ แน่นอนเกมนี้เป็นเกมออนไลน์ต้องเชื่อเลยครับผม ถ้าเบื่อเกมเอาชีวิตรอดที่ต้องสร้างบ้าน craft ของแล้วก็ลองดูเกมนี้ได้นะจะได้เล่นเป็นไดโนเสาร์ครับผม เกมอันดับที่ 7 Sailors Odyssey ก็ผมสำหรับใครบอกว่าเนี่ยเล่นเกมกับคนอื่นก็สนุกดีนะ แต่ฉันชอบอยู่คนเดียวมากกว่าก็ <laughs> นี่แล้วก็ผมซึ่งเกมเป็นเกมออฟไลน์นะคือเราสามารถเอาชีวิตรอดได้เต็มรูปแบบแล้วก็ผม ภาพกราฟิกในเกมเนี่ยคือสวยงามอลังการการสร้างมากๆเลยนะสำหรับใครสนใจในเกมนี้เป็นเกมออฟไลน์ด้วยไม่ต้องใช้เน็ตเล่นได้นะ เกมอันดับที่ 6 Ark Survival Evolved ก็ผม ถ้ากำลังตามหาเกมแนวชีวิตรอดที่เราสามารถเล่นนานๆได้เหมือนระบบครบเครื่องแล้วก็อลังการการสร้างก็นี่แล้วก็ผมนี่เป็นเกมที่สมจริงมากๆเลยนะ ซึ่งเดิมทีในเกมนมาจะไปฟอร์มอื่นมาก่อนก็ผม แต่ว่ามาลงมือถือเนี่ยภาพกราฟิกในเกมก็ยังสวยงามอลังการการสร้างเหมือนเดิมก็ผม ซึ่งในเกมนี่คือเราจะได้ผจญภัยในโลกที่เต็มไปด้วยไดโนเสาร์ก็ผมจะมีพวกไดโนเสาร์หรือว่าจะมีเพื่อนคนอื่นเนี่ยคือเยอะมากมายแล้วก็ผม ซึ่งแน่นอนเราสามารถผจญภัยหรือว่าสามารถสร้างบ้านครับของได้เต็มรูปแบบแล้วผมจะมีลูกเล่นเนี่ยคือเยอะมากๆเลยนะ ซึ่งภายในเกมเนี่ยคือจะเต็มไปด้วยไดโนเสาร์หลากหลายสายพันธุ์และผมเมื่อเราย้อนยุคเลยก็ว่าได้นะจะมีอาวุธต่างๆให้เราเลือกใช้เนี่ยคือเยอะมากๆด้วย เราสามารถเป็นเพื่อนกับไดโนเสาร์ได้ด้วยนะสำหรับใครสนใจในเกมนี้ต้องบอกเลยว่าต้องใช้มือถือที่มีสเปคระดับหนึ่งนะแน่นอนเกมเนี่ยเราสามารถเล่นออนไลน์ก็ได้ออฟไลน์ก็ได้ก็ผมน่าเล่นมากๆเลย เกมอันดับที่ 5 Survival and Rise Being Alive ครับผมกราฟิกเบาลงมาหน่อยแต่ว่าก็ยังน่าเล่นมากๆอยู่นะ ซึ่งเกมเนี่ยคือเราสามารถเอาชีวิตรอดได้และผจญภัยได้เต็มรูปแบบและผมเราสามารถขี่ไดโนเสาร์ไปผจญภัยได้ด้วย ซึ่งแน่นอนเกมเนี่ยคือเราสามารถเล่นออนไลน์กับคนอื่นได้หรือว่าเล่นกับเพื่อนได้นั่นเองนะคือเราจะได้ต่อสู้กับเหล่าบอสต่างๆ มากมายแล้วครับผมสำหรับใครชอบในเกมเอาชีวิตรอดที่เราสามารถเล่นกับเพื่อนได้หรือว่าเล่นนานๆได้ก็นี่แล้วครับผมระบบครบเครื่องมากๆเลยภาพสวยมากด้วยเป็นเกมออนไลน์ต้องใช้เน็ตนะ เกมอันดับที่ 4 Submerged สำหรับใครที่ชอบได้เกมแนวผจญภัยหรือว่าอยากได้เกมแนวที่มีในเรื่องคุณภาพเยี่ยมก็นี่แล้วก็ผมซึ่งในเกมก็คือในเรื่องเนี่ยน่าสนใจมากๆเลยนะภายในเกมเนี่ยคือโลกของเราเนี่ยคือจมใต้น้ำไปหมดแล้วก็ผมเราก็ต้องเอาชีวิตรอดและผจญภัยไปให้ได้นะซึ่งในเกมเนี่ยคือจะเต็มไปด้วยปริศนาก็ผมคือเราต้องแก้ไขต่างๆอะไรอย่างงี้ซึ่งจะมีแต่ละเกาะแต่ละเกาะคือเราต้องผจญภัยให้ได้อะไรอย่างงี้นะจะมีปริศนาต่างๆอะไรให้เราทำเนี่ยคือเยอะมากๆครับผมสำหรับใครที่ชอบในเกมแนวชีวิตรอดที่เราเนี่ยต้องเล่นในเรื่องแล้วก็ผจญภัยแล้วก็ภาพสวยเนี่ยนี่เลยครับผมแน่นอนเกมได้เป็นเกมออฟไลน์ด้วยไม่ต้องใช้ไหนก็เล่นได้นะเกมก็เล่นคนเดียวได้ครับผมติดเครื่องไว้ได้นะน่าเล่นมากๆเลย เกมอันดับที่ 3 Dead for Returns ครับผมสำหรับใครผมเนี่ยเอาเกมแนวชอบแนวซอมบี้มาบ้าง <laughs> นี่แล้วก็ผมสำหรับใครบอกเนี่ยอยากได้เกมแนวยิงผีดิบซอมบี้มันสะใจก็นี่แล้วก็ผม ซึ่งเกมเนี่ยคือเราจะได้ผจญภัยในผีดิบซอมบี้อันนี้คัดสรรมาสำหรับคนที่ชอบซอมบี้มากๆเลยนะเพราะว่าเกมนี้ไม่ใช่เกมที่เราต้องผจญภัยในฝูงซอมบี้ที่เดินอืดอาดเราเดินช้าๆอะไรเงี้ยแต่ว่าในเกมนี้เหล่าผีดิบซอมบี้แล้วก็เหล่าบอสต่างๆจะวิ่งมาหาคุณแบบถาโถมอะไรเงี้ยแบบอย่างกับคุณเป็นเพื่อนกับซอมบี้แล้วไม่ได้เจอกันพันปีอะไรเงี้ยเวลาซอมบี้เจอคุณก็จะวิ่งมาหาคุณด้วยความคิดถึงเลย <laughs> แต่จะกัดคนด้วยนะอันนี้ซึ่งสำหรับใครชอบในเกมแนวผีดิบซอมบี้อยู่แล้วหรือว่าอยากได้เกมแนวชอบจะเราสามารถเล่นมันได้ก็นี่แล้วครับผมแน่นอนเกมเราสามารถเล่นกับเพื่อนได้นะมันมากๆครับผมเป็นเกมออนไลน์ต้องเฉนนะ เกมอันดับที่ 2 Dysmantle ก็ผมสำหรับใครที่ชอบในเกมแนวเอาชีวิตรอดที่เราสามารถจำลองการใช้ชีวิตในเกมได้ก็นี่แล้วก็ผมเพราะในเกมเนี่ยเราสามารถตกปลาหรือว่าปลูกพืชปลูกผักได้หมดแล้วก็ผมเราสามารถทำอะไรก็ตามที่เราจะทำได้เลยในเกมนี้ ซึ่งแน่นอนไม่ได้มีแค่ก็ผมเราสามารถสำรวจเหมืองหรือว่าสำรวจ dungeon ได้ด้วยนะจะมีหลากหลาย map ให้เราเดี๋ยวไปสำรวจมากๆครับผมเราสามารถไปฟาร์มหาของได้ แต่ต้องบอกกันว่าไม่ได้มีแค่ของอย่างเดียวหรือว่าที่อย่างเดียวนะจะมีพวกเหล่าผู้ดิบซอมบี้หรือว่ามีพวกหุ่นยนต์ต่างๆ เราสามารถต่อสู้ได้ครับผมเราต้องเอาชีวิตรอดให้ได้อะไรอย่างนี้ map ค่อนข้างกว้างใหญ่ครับผมแต่ว่าเกมนี้จะเป็นภาพจากมุมมองสูงนะสำหรับใครชอบในเกมแนวชีวิตรอดที่เราสามารถเล่นคนเดียวได้ก็นี่แล้วครับผมภายในเกมเนี่ยจะมีอะไรประมาณให้เราทำเนี่ยคือเยอะมากครับผมไม่จะเป็นการต่อสู้เหล่าผู้ดิบซอมบี้หรือว่าทำอะไรต่างๆมากมายเลยแน่นอนเกมนี้ต้องบอกกันว่าไม่ใช่เกมฟรีนะต้องเสียเงินในการซื้อครับผมเป็นเกมออฟไลน์ไม่ต้องเฉลยก็เล่นได้นะ เกมอันดับที่ 1 Rise of Demons Mobile FPS ครับผมสำหรับใครที่บอกเนี่ยอยากได้เกมแนวที่เราสามารถบุกถล่มผีดิบซอมบี้เลยก็นี่แล้วก็ผมต้องบอกในเกมนี่คือเราไม่ต้องทำอะไรมากคือเราต้องต่อสู้กับเราผีดิบซอมบี้อะไรเงี้ยนะซึ่งเกมนี่คือจะอลังการมากๆแล้วผมเราสามารถต่อสู้กับผีดิบซอมบี้ได้แบบมันดุเดือดเลยนะซึ่งในเกมนี่คือจะเต็มไปด้วยเหล่าซอมบี้หรือว่าเหล่าบอสต่างๆมากมายแล้วผมคือไม่ได้มีแค่จำนวนน้อยๆนะจึงวิ่งมาหาเราเรื่อยๆอะไรอย่างงี้ซึ่งซอมบี้แต่ละตัวอาจจะมี skill ติดตัวมาด้วยไม่ว่าจะเป็นบอสต่างๆอะไรเงี้ยนะคือเราต้องผจญภัยและเอาชีวิตรอดไปให้ได้ครับผมภายในเกมเนี่ยคือจะมีอาวุธเนี่ยคือเยอะมากๆครับผมเราต้องผจญภัยเราเอาชีวิตรอดไปให้ได้นะซึ่งในเกมเนี่ยคือไม่ใช่เกมที่เราต้องสร้างบ้านครับของไม่ใช่แนวนั้นคือเราต้องเอาชีวิตรอดจากซอมบี้อย่างเดียวครับผมจะมีเหล่าบอสกับซอมบี้หรือว่าจะมีซอมบี้เป็นฝูงอะไรเงี้ยวิ่งมาหาคุณอะไรอย่างเงี้ยด้วยความคิดถึงอะไรอย่างงี้นะ <laughs> ซึ่งสำหรับใครที่ชอบในเกมแนวที่เราต้องต่อสู้กับเหล่าผีดิบซอมบี้อยู่แล้วก็นี่แล้วครับผมต้องบอกในเกมนี้เป็นเกมออฟไลน์ด้วยไม่ต้องเฉลยเล่นได้นะเอาไว้เล่นตอนว่างได้ครับผมภาพสวยมากเลย โอเค คลิปนี้ต้องลากันไปก่อนครับผมมาเจอคลิปหน้านะสำหรับใครที่ชอบเกมอะไรในคลิปนี้ หรือว่าถ้าเพื่อนบอกว่าเนี่ยอยากได้เกมแนวอื่นบ้างก็สามารถคอมเมนต์บอกมาได้เลยนะว่าเนี่ยอยากได้เกมอะไรแนวไหนหรือแบบไหนนะคือสามารถคอมเมนต์บอกกันได้ครับผม ที่สำคัญเนี่ยคือบอกว่าอยากได้ตอนนี้เลยไม่อยากรอแล้วเนี่ยก็เดี๋ยวจะมีคลิปขึ้นมาครับผมจะมีเกมน่าเล่นอีกเพียบแล้วครับผมจะมีอีกหลากหลายแนวเลย เราให้เพื่อนๆเนี่ยสามารถกดดูคลิปต่อไปได้เดี๋ยวจะมีคลิปขึ้นมาครับผมสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากๆที่กดเข้ามาดูนะอย่าลืมแชร์คลิปนี้ไปให้เพื่อนๆที่กำลังหาเกมเอาชีวิตรอดนะเพราะว่าแต่ละเกมในคลิปนี้คือตั้งใจเลือกให้เพื่อนๆไปอย่างมากแล้วครับผมมีแต่เกมนั้นทั้งนั้นเลยนะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากๆที่กดเข้ามาดูนะชิวเกมมาเฟรนบ๊ายบายหาเกมนั้นเพิ่มเติมได้นะกดดูคลิปต่อไปได้เลยเจอคลิปหน้าครับผม